ทงคัตสึอาโอกิร้านผู้เชี่ยวชาญด้านหมูทอดทงคัตสึเปิดให้บริการสาขาใหม่ที่ไอคอนสยามชั้น สี่ที่มาพร้อม
ที่
สาม ความพิเศษหลักของร้านทงคัตสึอาโอกิกับข้าวยูเมพิลิกะจากฮอกไกโดถือเป็นข้าวสายพันธุ์พิเศษที่ได้รับรางวัลและเป็นข้าวระดับสูงสุดจากการจัดอันดับจากข้าวสมาคมธัญพืชของประเทศญี่ปุ่น
กิ
เกลือ original จากญี่ปุ่น สาม ชนิดคุโรชิโอเกลือดำฮิมาลายันพิงโกชิโอเกลือชมพูฮิมาลายันและชิโรชิโอเกลือขาวทะเลและซุปหมูสไตล์ญี่ปุ่นกับซุปทงจิรุหอมมิโซะที่เติมเต็มอุดมไปด้วยผักสดหลากหลายชนิดหนึ่งจุด
อีก
point ที่สำคัญของร้านนี้เลยนะครับคือการทอดเนื้อหมูที่ยังคงสีชมพูสะอาดปลอดภัยอร่อยมั่นใจได้ทุกคำด้วยการทอดความร้อนสูงมากกว่า
ไว้
สองร้อย องศา กับเมนูเซตที่ผมสั่งมาคือ KATA หมูสันไหล่ที่ตัวเนื้อมีความนุ่มความหอมและเนื้อหนาเต็มคำสั่งแบบปริมาณ สามร้อย กรัมเสิร์ฟด้วยความร้อน
กำ
แปดสิบ องศามาพร้อมชุดเซตข้าวและซุปทงจิรุที่เติมได้ไม่อั้น ส่วนเมนู Jo หมูสันนอกพรีเมียมผมเลือกทานคู่กับข้าวแกงกะหรี่ที่มีรสชาติกลมกล่อมให้ความหอมจากตัวแกงกะหรี่ได้อย่างชัดเจนหรือจะนำหมูทอดทานกับวาซาบิดองก็อร่อยอีกแบบครับ
หรือ
ตัดมาที่เอบิดูโอโคโรเกะเซตกุ้งลายเสือเทมปุระมาพร้อมกับโคโรเกะครีมปูและครีมกุ้งและเมนูอิโตโยริคัตสึทงคัตสึปลาเนื้อขาวจิ้มทานกับซอสทาท่าเพิ่มรสชาติสัมผัส
และ
texture ได้อย่างดี นอกจากนี้ทางร้านยังมีของหวานที่ X กับแบรนด์ Guss Damn Good กับไอศครีม เจแปนพีชเรม่อน หอมหวานละมุนเปรี้ยวซ่านิดๆตัดเลี่ยนได้อย่างดีหลังมื้ออาหาร เมื่อทานครบ แปดร้อย บาทรับไปเลยหนึ่งที่ถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ กับประสบการณ์การทานอาหารญี่ปุ่นในแบบที่ไม่เหมือนใครที่ร้านทงคัตสึอาโอกิ